สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาดูหลังเกมมวยช่องเจ็ดสีนิดหนึ่งนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มวยช่องเจ็ดสีก็มีเรื่องดราม่าขึ้นมาอีกแล้วนะครับมวยคู่ที่สามยกเลิกการตัดสินนะครับหลังจากต่อยครบสี่ยกแล้วกรรมการก็ชูมือให้แดงเป็นฝ่ายชนะไป สรุปแล้วก็คือสี่ยกชนะคะแนนไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็ประชุมกันยกเลิกการตัดสินไปนะครับมาดูผลคู่อื่นก่อนนะครับคู่แรกนั้นธนดลน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ดพบกับทางด้าน หนึ่งภูสิงห์วอชนหลวงปู่สวงเรทเปิดมาใหม่ๆแดงเป็นต่อห้าสี่ ก่อนชก เหลือใครต่อรองและก็น้ำเงินต่อสองหนึ่งยกแรก สุดท้ายธนดลน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ดแพ้น็อกในยกที่สาม นะครับอาวุธเบามากไม่สู้สุดท้ายก็ยอมทิ้งตัวนะครับ คู่ที่สองเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด เคยแพ้มาวันนี้เจอคู่ปรับเก่าคู่ปรับเก่าอย่างสิงห์ดำยุทธสุราชและก็แพ้พลิกราคาแปดหนึ่งสิบหนึ่งเลยนะครับยกสี่ยกห้าแพ้ คะแนนสี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบเก้าเลยนะครับคู่นี้ เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดแพ้คะแนนสิงห์ดำยุทธสุราชอีกครั้งนะครับพลิกแพ้ราคาแพงด้วย คู่ที่สามของรายการนะครับวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยนะครับนักชกจากนครพนม หยุดไปพักหนึ่งครับกระดูกกระเดี่ยวดีกว่านะครับไปเป็นทหารมาแล้วก็ มาขึ้นรายการครับหยุดพักเมื่อขึ้นรายการ ไม่ได้ซ้อมที่นครพนมนะครับไฟนี้ไปซ้อมอยู่ที่ศิษย์สารวัตรเสือไฟนี้ก็ต่อยได้ดีครับเจอกับ นักชกรุ่นน้องอย่างทางด้าน อำนาจเดชศิษย์นายกโมดนะครับวันนี้อำนาจเดชก็สู้ได้ดีครับแต่ว่า ปลายๆครับโดยเฉพาะยกสี่นี่โดนวันชัยน้อยเนี่ยถล่มเอา แทบ เริ่มจะขาดลอยนะครับ คู่นี้นะครับผมส่งราคาเนี่ย ผมก็แจ้ง สมาชิกผมนะครับว่า บรรยากาศเริ่มเงียบนะครับเริ่มแย่งกันเล่น วันชัยน้อย หมดยกที่สี่นะครับบรรยากาศเริ่มเงียบ แต่ว่า จู่ๆนะครับจู่ๆเนี่ยก็กรรมการหมดยกกรรมการบนเวทีก็เดินรวบรวมคะแนน เก็บ ใบให้คะแนนแล้วก็มาชูมือนะครับ ผมก็ยังงงว่าหมดยกที่สี่ทำไมชูมือ สักพัก ก็มีคนทักนะครับว่าเป็นยกที่สี่ไม่ใช่ยกที่ห้า ก็ชะงักกันอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายนะครับก็ยืนประชุมกันตรงที่ข้างเวที และขึ้นมาประกาศยกเลิกการตัดสินนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กรรมการผู้ตัดสินบนเวทีเดินเก็บคะแนนเนี่ย ที่จริงมันก็มีป้ายบอกยกอยู่แล้วนะครับหนึ่งมีป้ายบอกยกสอง กรรมการข้างล่างนะครับกรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านเนี่ย ทำไมไม่บอกตัวบนนะครับว่ามันเพิ่งหมดยกสี่ไม่ใช่ยกห้า จะต้องต่อยต่อนะครับก็ต้องหยุดการเก็บใบคะแนน คนแรกก็ต้องหยุดคนที่สองเห็นคนแรกยื่นก็ต้องบอกเขาว่าเป็นยกที่สามยกที่สี่ไม่ใช่ยกห้า คนสุดท้ายก็ช้าหน่อยนะครับแต่ก็ยังยื่นอยู่ดี สรุปแล้วก็คือผิดพลาดทั้งหมด แล้วทำไมไม่มีคนทักเลยนะครับประธานเทคนิคก็น่าจะอยู่ในเวทีก็น่าจะสะกิดกันบอกกันนะครับ แล้วผมถามหน่อยว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คือหมดยกที่สี่แล้ว มวยเนี่ยมันเริ่มห่างนะครับตัวชนะเริ่มเริ่มมองเห็นแล้วเนี่ย เราขึ้นมาชกต่อยกที่ห้าเลยไม่ได้เหรอครับทำไมจะต้องยกเลิกการตัดสิน ผมถามเนี่ยไม่ไม่ได้มีอะไรกับกรรมการครับแค่สงสัยใน ในการสรุปการตัดสินครั้งนี้ว่าให้ยกเลิกการตัดสิน ทำไมไม่ให้ชกต่อยกที่ห้า มันเพราะอะไรครับ ถ้ามวยเบียดกันอยู่ยังไม่รู้ตัวชนะเนี่ยก็ยังพอรับฟังได้ ทีนี้มวยเหมือนเห็นตัวชนะแล้วนะครับได้เปรียบเยอะ ถึงยกห้าจะไม่มีอะไรแน่นอนนะครับยังเป็นไปได้หมด ก็น่าจะให้ดำเนินการต่อไปหรือว่าเขามีกฎระเบียบที่ชัดเจน ก็เล่าให้ฟังหน่อยนะครับคือที่ถามนี่คือผมไม่รู้จริงๆก็เลยนำมาถาม ครับว่า มันผิดพลาดแล้วทำไมไม่บอกกันป้ายพักยกก็มีนะครับป้ายบอกยกก็มี กรรมการด้านล่างสามคนก็ต้องรู้ว่านี่คือยกที่สี่ ไหนว่าให้คะแนนเป็นยกครับแล้วท่านเขียนคะแนนแบบไหนครับยกสี่เขียนมาแล้วสามยกยกที่สี่ยกที่ห้าเขียนรวมกันเลยครับเป็นยังไง ต้องสะกิดกันนะครับแล้วประธานเทคนิค ก็น่าจะแจ้งสมาชิกนะครับแจ้งลูกทีม ก็ปล่อยให้มีการชูมือแล้วก็ประชุมยกเลิกเฉยนะครับไม่มีสิ่งที่ทำที่ดีกว่านี้เลยแหละครับ ถ้าเกิดเขาบอกว่าในเวทีมีการเล่นการพนันแบบถูกกฎหมาย แล้วถ้าแดงมีอัดฉีดสองแสน ถ้ายกเลิกการตัดสินเขาไม่ให้อัดฉีด แล้วไม่มีการชูมือเนี่ยคนที่ เล่นการพนันในเวทีแบบถูกกฎหมายเนี่ย ผมถือว่าเป็นผู้เสียหายได้นะครับเป็นผู้เสียหายได้ เขาต้องสามารถเรียกร้องได้นะครับ แบบนี้ท่าน ล็อกผลการตัดสินหรือเปล่าผมแค่ถามนะครับ มันต้องมีกฎหมายเหมือนศึกวันนะครับถ้ามีผลการล็อกการผลการตัดสินมีการล้มมวย นักมวยมีการล้มมวยหรือกรรมการล็อกผลการตัดสินเนี่ย โดนปรับห้าล้านบาทนะครับและมีโทษจำคุกด้วย ผมเนาผมคิดว่าน่าจะมีโทษรุนแรงแบบนั้น ท่านจะได้อยู่ในกรอบอยู่ในร่องในรอยหน่อยนะครับ คือครั้งนี้นะท่านรู้ได้ไงครับว่าถ้าชูมือยกสี่แล้วจะต้องประกาศยกเลิกกัน ถ้าท่านไปเล่นได้เสียไว้นะครับ ผมคิดนะครับถ้าท่านเฉยๆนะไม่ได้ว่าท่านเล่นนะครับถ้าท่านไปอยู่น้ำเงินไว้ แล้วลักษณะวันนี้ถ้าไปตัวยกห้ามาน้ำเงินก็น่าจะแพ้ ท่านจะต้องเสียผลประโยชน์ไปเนี่ย แล้วท่านมาชูยกสี่แล้วต้องยกเลิกกันท่านรู้ล่วงหน้าเลยครับหรือยังไง ผมแค่ถามนะครับ อ่ะจบไปนะครับถ้ามีโอกาสก็มาถามหน่อยนะครับมาถามมาตอบให้หน่อย ผมต้องใส่แค่นี้นะครับแล้วคู่เอกของรายการนะครับวันนี้วรพลเกียรติชัชนันท์ชนะน็อกยกที่สี่นะครับดากี้นกเขากมสิบเอ็ด เจ้าดากี้ลุงมะขามหวาน คู่นี้วรพลเกียรติชัชนันท์ก็ไม่ได้ซ้อม ลูกเจ้าแม่ไสทองที่บุรีรัมย์เหมือนเดิมนะครับไฟนี้มาซ้อมอยู่สเดชพันธ์ ขึ้นมาราคาก็ดีหน่อยแต่ว่าต่อยไปเนี่ยโอ้โหดากี้สู้ได้ดี เบียดกันไปเบียดกันมาพลิกไปพลิกมานะครับสุดท้ายดากี้ก็พ่ายน็อกไปยกที่สี่ อย่าลืมนะครับคณะกรรมการน่าจะมีคำถามตอบ คนทั้งประเทศด้วยนะครับ ตามที่ผมแจ้งไปนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่ข้างๆผมมาโดยตลอดนะครับ แอปพลิเคชันสองสี่ที่ผมแนะนำนะครับสิ่งดีที่ผมอยากให้เข้าไปสัมผัสกันนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แอปพลิเคชันสองสี่ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ